สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวน้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโกลด์จาก squidbrand หัวน้ำปลาชั้นเลิศ คุณภาพสุดพรีเมียม ที่ให้รสชาติกลมกล่อม หอม อร่อย ช่วยยกระดับอาหารจานโปรดให้พรีเมียมขึ้น พร้อมดึงเสน่ห์ของรสชาติอาหารที่ปรุงได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้านหน้าขวด แค่โลโก้ก็สะดุดตาแล้วค่ะ ฉลากสีทองอันโดดเด่น ด้านหน้าฉลากเป็นภาษาอังกฤษ squidbrand Premium Fish Sauce มีรูปปลาหมึกตัวใหญ่โดดเด่นด้านหน้า และโลโก้ตราปลาหมึกดั้งเดิมด้านล่าง พร้อมกับบรรยายคุณสมบัติอันโดดเด่นเป็นภาษาอังกฤษก็คือ No sugar นะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาลนะคะ คนที่ทานคีโต ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลหรือดูแลสุขภาพก็สามารถทานได้ค่ะ No add potassium ก็คือไม่เติมโพแทสเซียมนะคะ No monosodium glutamate ไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ No add preservative ไม่ใส่วัตถุกันเสีย No add color ก็คือไม่ใส่สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ gluten free นะคะ ก็คือไม่มีกลูเตนค่ะ โอ้โห ทุกคน คุณสมบัติคือเลิศมากเลยค่ะ คือจะบอกว่านี่นับเป็นน้ำปลาหมักจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ และจุดเด่นที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยจริงๆค่ะ ด้านหลังขวด บอกถึงส่วนประกอบที่สำคัญในการผลิตน้ำปลา ซึ่งได้แก่ปลาไส้ตัน 80% เกลือ 20% และหมักนานกว่า 18 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งปลาไส้ตันหรือปลาแอนโชวีนี้ เป็นปลาที่มีคุณภาพดีกว่าปลาชนิดอื่นในการทำน้ำปลา เนื่องจากน้ำปลาที่ได้จากการหมักปลาไส้ตัน จะมีกลิ่นหอมนุ่มนวล ไม่คาว รสชาติเค็มแบบกลมกล่อม อร่อย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ส่วนฝาเปิดปิดของขวดนั้นนะคะ ก็เป็นฝาล็อกเปิดปิดที่ใช้งานง่ายมากค่ะ ดันขึ้นเพื่อเปิดขวดนะคะ และกดลงปิดให้สนิท ใช้งานง่ายมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ควรปิดฝาให้สนิทเมื่อใช้งานเสร็จ เพื่อคงรสชาติความอร่อยของน้ำปลาไว้ค่ะ และลักษณะที่ดีของน้ำปลาแท้ น้ำปลาแท้ที่ดีต้องมีสีน้ำตาลอมแดง ใส ไม่มีตะกอน มีกลิ่นหอม และมีความเค็มตามธรรมชาติของน้ำปลา และไม่มีวัตถุกันเสีย เพราะใช้เกลือเป็นตัวถนอมอาหารตามธรรมชาติค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นทำเมนูอาหารกันดีกว่านะคะ เมนูวันนี้นะคะ จะใช้น้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโกเป็นวัตถุดิบหลักกันเลยค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าอร่อยสุดๆไปเลยละค่ะ เพราะเป็นเมนูโปรดของเราและคุณแม่นะคะ ทานได้บ่อยไม่เบื่อ แถมไม่อ้วนด้วยค่ะ นั่นก็คือไก่ต้มน้ำปลาที่สุดแสนจะพรีเมียมนะคะ เพราะเราใช้น้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโก ที่จะทำให้ไก่ต้มน้ำปลาของเรา นุ่มลิ้น หอมน้ำปลา อร่อย ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถือว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นมาแนะนำวัตถุดิบไก่ต้มน้ำปลา และน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมี ไก่นะคะ เป็นสะโพกไก่นะคะ 1 กิโลกรัมนะคะ 3 น่องใหญ่ด้วยกันนะคะ พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ ก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ กระเทียมนะคะ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็มีใบเตยเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ และสุดท้ายหัวใจสำคัญของความอร่อยนี้นะคะ ก็คือน้ำปลาพรีเมียมโกนะคะ squidbrand หรือ น้ำปลาตราปลาหมึกของเรานะคะ ที่คัดสรรคุณภาพอย่างดีนะคะ น้ำปลาแท้เกรดที่ดีที่สุด คัดสรรทุกหยดสู่สุนทรีระดับพรีเมียมค่ะ นี่ขวดสวยมาในขนาดพกพานะคะ จะติดบ้านไว้หรือว่าพกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่จะทำให้ไก่ต้มน้ำปลาของเราอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็คือเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดประกอบด้วยนะคะ ซึ่งมีเครื่องปรุงดังนี้นะคะ มีพริกจินดานะคะ หรือจะเป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นี่ตามระดับความเผ็ดที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ ผักชีนะคะ ไว้โรยหน้านะคะ มะนาวนะคะ กระเทียม เกลือเล็กน้อย รากผักชี น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาหอมอร่อยของเรานี่แหละค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ก็ถือว่าง่ายมากนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากจริงๆนะคะ แถมอร่อยไม่อ้วนนะคะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็นำ ไก่นะคะ ไก่ของเราน่องไก่สะโพกไก่นะ เอาเข้าเอาลงไปเลยนะคะ นี่เราใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัมด้วยกันนะคะ 3 น่องใหญ่ๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำวัตถุดิบส่วนผสมต่างๆของเราลงไปนะคะ สูตรนี้เราจะใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ให้ไก่ต้มน้ำปลาของเรานะคะ ตะไคร้นะคะ รากผักชีนะคะ ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ กระเทียมนะคะ อันนี้ใส่ก่อนใส่หลังก็คือตามใจเราได้เลยนะคะ พริกไทยดำนะคะ เพิ่มความหอมหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะคะ ใส่ ซีอิ๊วหวานนะคะ เพิ่มสีสันให้ไก่ต้มน้ำปลาของเราน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ชอบสีใครชอบสีเข้มมากหน่อย ก็ใส่มากหน่อยนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาหอมๆของเรานะคะ น้ำปลาพรีเมียมโกลด์นะคะ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้เราจะใส่ซีอิ๊วขาวไม่เยอะมากนะคะ เครื่องปรุงอย่างอื่นใส่ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการดึงความหอมของน้ำปลานะคะ ให้มันแทรกซึมเข้าไปในตัวไก่นะคะ จะได้รสชาติ เป็นไก่ต้มน้ำปลาที่หอมอร่อยมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปให้ท่วมไก่เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ท่วมตัวไก่เลย เสร็จแล้วเราไปตั้งไฟต้มน้ำกันดีกว่าค่ะ ต้มนะคะ ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามากลับพริกไก่นะคะ ทุกคนตอนนี้ไก่ต้มน้ำปลาของเรากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ สีสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปนะคะ อีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวเราจะมากลับอีกด้านหนึ่งของไก่กันค่ะ เนี่ยสีสวยมากๆนะคะ พริกไก่เรียบร้อยนะคะ สีสวยสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกรอประมาณอีกสัก 10 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาของเราพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะ หน้าตาของไก่ต้มน้ำปลาสุดพรีเมียม น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ กลิ่นหอมน้ำปลานี่โดดเด่น เตะจมูกหอมสุดๆไปเลยค่ะ แถมเนื้อไก่ก็นุ่มกำลังดีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มนะคะ ทานกับไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะก็จะมี พริกจินดานะคะ ใช้พริกจินดานี้ตามความเผ็ดของเราเลยนะคะ กระเทียมค่ะ รากผักชีนะคะ จากนั้นก็โขลกลงไปนะคะให้ละเอียดนะคะ ต่อไปปรุงรสกันด้วยนะคะ น้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโกนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งตัวไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มเลยนะคะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ บีบมะนาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำต้มสุกนะคะ แล้วคนแล้วปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โรยหน้าด้วยผักชีหน่อยค่ะ ดูข้างในกันนะคะ เป็นยังไงคะ ไก่ต้มน้ำปลา เมนูง่ายๆ ใครทำก็ได้ แถมอร่อยสุดๆไปเลย ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันเข้ากันค่ะ ขอบอกเลยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย อร่อยเหาะไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ความอร่อยนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำปลาอร่อยๆ อย่างน้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโก ขวดทองนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อาหารจะอร่อยได้ ต้องใช้วัตถุดิบที่ดีค่ะ อร่อยทุกจาน เอาอยู่ทุกเมนู ด้วยหัวน้ำปลาแท้เกรดพรีเมียม ปลาหมึกโก จาก squidbrand ค่ะ สินค้ามีจำหน่ายที่ร้านค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ อาทิเช่น Gourmet Market Foodland และ Big C ค่ะ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Official Shop ของตราปลาหมึกนะคะ ที่ Shopee และ Lazada ตามลิงก์นี้เลย วันนี้ขอลาไปทานไก่ต้มน้ำปลาก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ